เอาละค่ะมาตามกันกับในรายละเอียดของข่าวคราวกันเลยเนี่ยนะคะที่ทางตำรวจนะคะควบคุมฝูงชนได้ใช้เวลาช่วงเช้ามืดแล้วค่ะประมาณตีห้าครึ่งเนี่ยบุกเข้าไปปิดหมู่บ้านทะลุฟ้านะคะข้างๆทำเนียบรัฐบาลค่ะแล้วก็สามารถจับกลุ่มผู้ร่วมชุมนุมนะคะล็อตแรกได้หกสิบเจ็ดคนด้วยกัน โดยเนี่ยนะคะในการบุกเข้าไปหรือ หมู่บ้านทะลุฟ้าครั้งนี้นำทีมโดยพลตำรวจตรีปราศัยจิตสนธิผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งและก็พลตำรวจตรีมานพสุคนธนพัฒน์นะคะผู้บังคับการ กองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชนละค่ะที่นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชนนะคะสองกองร้อยไปขอคืนพื้นที่นะคะบริเวณซอยพระรามห้าเลียบคลองผดุงกรุงเกษมใกล้กับสะพานชมัยมรุเชษฐ์ข้างทำเนียบรัฐบาลซึ่งเป็นที่ตั้งของกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะภาคีเซฟบางกลอยและก็กลุ่มเดินทะลุฟ้าที่ปักหลักชุมนุมกันมาตั้งแต่วันที่สิบสามมีนาคมพร้อมกับสี่ข้อเรียกร้องนะคะซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ให้เวลาสามนาทีแล้วค่ะก่อนจะทำการจับกุมนะคะผู้ที่อยู่ในหมู่บ้านทะลุฟ้าทั้งหมดเนี่ยหกสิบเจ็ดรายด้วยกันทีนี้เนื่องจากว่าเป็นช่วงเช้าตรู่แล้วค่ะทุกคนก็กำลังนอนหลับกันอยู่นะคะประกอบกับมีสัมภาระจำนวนมากก็เลยทำให้กาดนะคะผู้ชุมนุมเนี่ยพยายามต่อรองขอเวลาในการเก็บข้าวเก็บของแต่ว่าตำรวจก็ไม่ยินยอมแล้วค่ะนำกำลังตำรวจเข้าไปกระชับพื้นที่ทั้งทางฝั่งสะพานชมัยมรุเชษฐ์และก็สะพานอรไทยก็สามารถจับกุมนะคะผู้ที่อยู่ในพื้นที่ทั้งหมดในหกสิบเจ็ดรายไปสอบสวนนะคะที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งดำเนินคดีในข้อหาพรบโรคติดต่อและพรกฉุกเฉินพร้อมกับมีการประสานนะคะหน่วยเก็บกู้และตรวจสอบวัตถุระเบิดหรือว่า อี โอ ดี กับทางกองพิสูจน์หลักฐานกลางนะคะเข้าไปตรวจสอบพื้นที่อย่างละเอียดแล้วค่ะแล้วก็ให้ทางกทมนั้นเข้าไปรื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง ก็หลังจากการขอคืนพื้นที่แล้วนะคะแล้วก็การจับกุมกลุ่มผู้ชุมนุมควบคุมไปสอบสวนที่ทางตชดภาคหนึ่งตำรวจค่ะหน่วยควบคุมฝูงชนนะคะก็ยังคงตรึงกำลังบริเวณพื้นที่แนวถนนพระรามห้าหน้าทำเนียบรัฐบาลเพื่อไม่ให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปในบริเวณที่ตั้งหมู่บ้านทะลุฟ้าและภาคีเซฟบางกลอยโดยมีกำลังนะคะกองพิสูจน์หลักฐานกลางเนี่ยแหละค่ะเข้าไปตรวจสอบแล้วก็เก็บหลักฐานพร้อมกับนำพนักงานรักษาความสะอาดสำนักงานเขตดุสิตเข้าไปทำความสะอาดโดยมีพลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะไปคอยดูแลการปฏิบัติในขณะที่กลุ่มแนวร่วมนะคะที่เพิ่งทราบข่าวก็พากันเดินทางไปสังเกตการณ์นะคะนั่งประชิดเลยค่ะนะคะนั่งประชิดแนวที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบริเวณเชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์ด้วย โดยนะคะเมื่อวานค่ะที่บชน.ค่ะพลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยนะคะรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีจิรพัฒน์ภูมิจิตรรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีการแถลงนะคะในประเด็นเรื่องของการสลายการชุมนุมหมู่บ้านทะลุฟ้าของกลุ่มภาคีเซฟบางกลอยแล้วก็กลุ่มเดินทะลุฟ้าค่ะโดยพลตำรวจตรีปิยะนะคะบอกว่าการชุมนุมครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นการชุมนุมที่ผิดกฎหมายคือบุกรุกสถานที่สาธารณะและสถานที่ราชการ โดยนะคะมีการลักทรัพย์สินด้วยก็คือไฟฟ้าน้ำประปาแล้วค่ะแล้วก็ทุบทำลายสิ่งของราชการแล้วก็ประชาชนรวมไปถึงนะคะต่อท่อสิ่งปฏิกูลเนี่ยลงคลองและที่สาธารณะจนสกปรกและยังขวางประตูนะคะทางเข้าออกฝั่งถนนพระรามห้าทำให้ผู้คนที่สัญจรไปมานั้นได้รับความเดือดร้อนตำรวจนะคะก็จับกุมผู้ชุมนุมไปหกสิบเจ็ดคนแล้วค่ะมีพระภิกษุพาไปสึกที่วัดเบญจมบพิตรก่อนจะส่งนะคะกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนของอาทางภูธรภาคหนึ่งนะคะในข้อหา ชุมนุมนะคะทางปกตชดภาคหนึ่งนะคะในข้อหาชุมนุมมั่วสุมผิดกฎหมายตามพรกฉุกเฉินประกอบพรบควบคุมโรคและก็ชุมนุมมั่วสุมเสี่ยงต่อการควบคุมโรคนั่นเอง โดยพลตำรวจตรีปิยะค่ะก็บอกว่าในส่วนความผิดอื่นนั้นตำรวจนะคะยังพบกัญชาแท่งจำนวนหนึ่งอุปกรณ์เซ็กทอยค่ะและก็ถุงถุงยางอนามัยนะคะและพนักงานสอบสวนก็จะได้รวบรวมหลักฐานพิสูจน์ตัวผู้กระทำผิดเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายอื่นกันต่อไปและนอกจากนี้ก็ยังมีการแพร่ข่าวปลอมนะคะระบุว่าการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่ไม่มีสื่อมวลชนหรือว่าตัวแทนผู้ต้องหานำตรวจก็ยืนยันนะคะว่าปฏิบัติหน้าที่ค่ะตามปวิอาญาโดยมีตัวแทนสื่อและก็ผู้ถูกจับเนี่ยสองคนก็คือนายพรชัยยวนยีและก็นายนพดลต้นงามนะคะนำตรวจค้นก็ขอให้ผู้ส่งข่าวปลอมเนี่ยหยุดการกระทำเพราะมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ส่วนกรณีนะคะประกาศให้เวลารื้อถอนเนี่ยแค่เพียงสามนาทีก็ถือว่าเพียงพอหรือไม่ตำรวจนครบาลนะคะบกนหนึ่งแล้วก็สนนางเลิ้งแจ้งเตือนผู้ชุมนุมมาตั้งแต่วันที่สิบสามมีนาคมแล้วก็ยืนยันว่ามีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ของบชนเนี่ยควบคุมการปฏิบัติการตามกฎหมายในทุกขั้นตอนค่ะ ด้านพลตำรวจตรีจิรพัฒน์ภูมิจิตรนะคะก็บอกว่าตำรวจเนี่ยรับการร้องเรียนจากประชาชนว่าได้รับผลกระทบนะคะจากการส่งเสียงดังแล้วก็สัญจรไม่สะดวกก็ไปแจ้งความค่ะที่สนนางเลิ้งบ่อยครั้งก่อนจะสืบสวนนะคะทราบว่ามีการลักลอบใช้ไฟฟ้าต่อสายจากเสาต้นแรกนะคะของสะพานชมัยมรุเชษฐ์มาถึงพื้นที่ชุมนุมค่ะแล้วก็สร้างห้องน้ำชั่วคราวห้าห้องต่อท่อปฏิกูลนะคะลงท่อระบายน้ำของการไฟฟ้านครหลวงและก็การสลายการชุมนุมนั้นก็มีการประกาศเตือนผู้ชุมนุมว่ามีประชาชนได้รับความเดือดร้อนและเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคพร้อมกับให้เวลาแล้วก็เปิดโอกาสให้เดินทางกลับแต่ว่ามีผู้เดินทางกลับแค่เพียง สี่ถึงห้า คนส่วนการตรวจค้นนะคะเต็นท์ใหญ่หลังเวทีเนี่ยก็พบกัญชาอัดแท่งครึ่งกิโลกรัม น้ำกระท่อมต้มนะคะสองขวดก็ยืนยันว่าการตรวจค้นนะคะดำเนินการร่วมกันกับทางกองพิสูจน์หลักฐานนะคะแล้วก็ อี โอ ดี และตัวแทนผู้ชุมนุมพาตำรวจตรวจสอบทั้งหมดแล้วค่ะ ซึ่งบรรยากาศนะคะที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะสภ.คลองห้าไปตั้งด่านนะคะการคนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไป ภายในก็ปรากฏว่ามีกลุ่มมวลชนนะคะเดินทางไปให้กำลังใจแล้วก็นำอาหารน้ำดื่มเนี่ยมาส่งให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะที่ถูกจับจนกระทั่งมีกระทบกระทั่งกันเล็กน้อยแล้วค่ะเมื่อกลุ่มแนวร่วมเนี่ยพยายามนะคะนำรถกระบะบรรทุกอาหารแล้วก็เครื่องดื่มขับเข้าไปในตชดตชดภาคหนึ่งแต่ว่าตำรวจนะคะตชดเองก็ไม่อนุญาตแล้วค่ะจนกระทั่งเกิดการโต้เถียงกันขึ้นสรุปแล้วก็ให้ตำรวจนะคะสภ.คลองห้านำอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะคะเข้าไปแทนและนอกจากนี้ก็ยังมีมวลชนนะคะประมาณสี่สิบคนนำเครื่องขยายเสียงค่ะไปเจรจากับเจ้าหน้าที่เพื่อขอเข้าไปด้านในแต่ว่าก็ไม่ได้รับอนุญาตนะคะและทีนี้ค่ะยังมีรายงานด้วยนะคะว่าผู้ถูกจับกุมนะคะล็อตแรกเนี่ยมีทั้งหมดหกสิบเจ็ดคนเป็นผู้ชายสี่สิบคนผู้หญิงยี่สิบเอ็ดคนและเป็นเยาวชนหกคนด้วยกันคือเป็นผู้ชายสองแล้วก็เป็นผู้หญิงสี่คน และนั่นนะคะพอมาช่วงเย็นแล้วค่ะพอมาช่วงเย็นก็มีการเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมกันอีกครั้งหนึ่งโดยเริ่มปราศัยกันตอนช่วงนะคะบ่ายสามโมงระบุว่าต้องการจะกลับมาทวงคืนนะคะความยุติธรรมให้กับเพื่อนๆหกสิบเจ็ดคนที่ถูกคุมตัวนะคะที่ตชดภาคหนึ่ง ทางกลุ่มก็มีการปักหลักชุมนุมแล้วค่ะนานนับสิบวันโดยสงบไม่มีอาวุธหรือว่าใช้ความรุนแรงเพราะฉะนั้นขอตั้งคำถามว่าการเข้าสลายการชุมนุมช่วงเช้ามีคำสั่งศาลตามวิธีปฏิบัติตามพรบชุมนุมสาธารณะหรือไม่การอ้างว่าเป็นไปตามพรกฉุกเฉินเพื่อการควบคุมโรคและบังคับใช้เพื่อควบคุมโรคหรือว่าควบคุมม็อบยืนยันว่าจะปักหลักชุมนุมและย้ำในสี่ข้อเรียกร้องของกลุ่มนะคะและจากนั้นก็มีการปูผ้าใบนะคะใช้เป็นสถานที่ในการทำกิจกรรม ก็ร่วมกันประณามการสลายและก็จับกุมที่ไม่ชอบธรรมแล้วค่ะและก็เรียกร้องให้ปล่อยตัวทุกคนอย่างไม่มีเงื่อนไขในขณะที่ตำรวจนั้นนะคะก็มีการตรึงกำลังอยู่หลังเวทีปราศัยพร้อมกับมีแผงเหล็กกั้นระหว่างที่ ระหว่างตำรวจนะคะกับบรรดากลุ่มผู้ชุมนุมก็ปรากฏว่าค่ะปรากฏว่าบรรดาเนี่ยนะคะกลุ่มผู้ชุมนุมเองก็ใช้วิธีนอนนะคะบนผ้าใบสีฟ้าแล้วก็ชูสัญลักษณ์สามนิ้ว และก็บรรดารูปนะคะของแกนนำแนวร่วมกลุ่มราษฎรที่ถูกขังอยู่ในเรือนจำด้วย หลังจากนั้นแหละค่ะเจ้าหน้าที่ก็ใช้วิธีผลักดันให้ออกจากสะพานแต่ก็มีการขัดขืนนะคะผลักดันกันทางตำรวจนะคะควบคุมฝูงชนก็ตัดสินใจควบคุมตัวผู้ที่ขัดขืนนะคะยี่สิบคนรวมทั้งนายชินวัตรนะคะจันกระจ่างหรือว่าไบรท์แกนนำคนรุ่นใหม่นนทบุรีขึ้นรถนะคะควบคุมผู้ต้องหาไปสอบสวนดำเนินคดีแล้วค่ะโดยตำรวจก็ยังคงตรึงกำลังนะคะปิดสะพานชมัยมรุเชษฐ์อยู่เนื่องจากว่ามีกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะบางส่วนในปักหลักอยู่บนถนนพิษณุโลกฝั่งแยกนางเลิ้งนะคะโดยที่ไม่มีการปิดการจราจรแล้วค่ะและนะคะตอนช่วงประมาณสัก สองทุ่มสิบห้านาที ในขณะที่ตำรวจนะคะควบคุมฝูงชนเข้ากระชับพื้นที่อีกครั้งหนึ่งเพื่อเปิดช่องทางการจราจรแล้วค่ะรอบบริเวณนะคะก็เริ่มเคลียร์พื้นที่ตั้งแต่สะพานชมัยมรุเชษฐ์ไปตามถนนพิษณุโลกนะคะยาวไปจนถึงแยกนางเลิ้งแต่ว่าก็ยังมีกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะกระจายตัววิ่งหนีออกนอกพื้นที่และปรากฏว่าช่วงนั้นเองแหละค่ะคุณผู้ฟัง ก็มีเสียงระเบิดปิงปองดังขึ้นหนึ่งครั้งบริเวณแยกนางเลิ้งค่ะแต่ว่าไม่มีใครเนี่ยได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตและจากนั้นนะคะเหตุการณ์ก็กลับเข้าสู่ความสงบและผู้ชุมนุมก็สลายตัวออกจากพื้นที่จนหมดนะคะซึ่ง ตอนช่วงค่ำๆนะคะพลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยและค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญนะคะรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนในพื้นที่แหละค่ะโดยพลตำรวจตรีปิยะเนี่ยบอกว่าช่วงเช้าตำรวจเนี่ยขอคืนพื้นที่จากผู้ชุมนุมที่หมู่บ้านทะลุฟ้าก็จับกุมผู้ชุมนุมไปนะคะหกสิบเจ็ดคนช่วงบ่ายและเย็นค่ะมีผู้ที่นำเอาผ้ายางนะคะสีฟ้าเนี่ยปูพื้นนอนกีดขวางการจราจรตำรวจก็แจ้งให้ยุติเป็นระยะนะคะตั้งแต่เริ่มรวมตัวกันแล้วก็มีการข่าวบอกว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะกระทำการให้เกิดความเสียหายต่อความสงบเรียบร้อยตำรวจนะคะก็เลยต้องบังคับใช้กฎหมายค่ะแล้วก็จับกุมผู้ชุมนุมเพิ่มอีกสามสิบสองคนในข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินพรบควบคุมโรคและพรบจราจรทางบกก่อนจะส่งตัวไปนะคะที่สถานที่ควบคุมตัวชั่วคราวของกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดและค่ะเนื่องจากเกรงว่าจะเกิดความแออัดนะคะที่ตชดภาคหนึ่งจังหวัดปทุมธานีและก็จะมีการจับกุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยนะคะ มีตัวเลขรวมกันออกมาเนี่ยได้เก้าสิบเก้ารายค่ะก็จะส่งศาลนะคะพิจารณาตามขั้นตอนส่วนมาตรการต่อจากนี้ไปทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะพลตำรวจโทภัคพงษ์พงษ์เพตราได้สั่งให้กำลังสายตรวจทุกพื้นที่ออกตระเวนรักษาความเรียบร้อยแล้วค่ะโดยเฉพาะพื้นที่สำคัญใจกลางเมืองและก็เปิดการจราจรตามปกตินะคะนี่แหละค่ะก็เป็นความเคลื่อนไหวเนี่ยนะคะในการบุกรื้อหมู่บ้านทะลุฟ้าแล้วค่ะซึ่งมีข่าวนะคะคุณผู้ฟังคะ มีข่าวกันออกมาด้วยว่านะคะทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นนะคะได้ทำการปล่อยตัวเยาวชนออกมาทั้งหมดแล้วนะคะ โดยศาลอนุญาตค่ะตอนช่วงประมาณสักสามทุ่มสี่สิบนาที ศาลอนุญาตให้ประกันตัวเยาวชนหกรายค่ะที่ถูกจับนะคะจากหมู่บ้านทะลุฟ้าเมื่อตอนเช้ามืดนะคะของเมื่อวานนี้โดยสี่รายที่มีผู้ปกครองเนี่ยมาก็ไม่ต้องใช้หลักประกันนะคะส่วนอีกสองรายค่ะก็ใช้ตำแหน่งของอาจารย์ธรรมศาสตร์เนี่ยเป็นหลักประกันหากผิดนัดนะคะก็จะมีการปรับเป็นเงิน ห้าพัน บาทและมีเงื่อนไขด้วยนะคะทั้งหมดนะคะเด็กเยาวชนทั้งหมดหกรายที่ได้รับการประกันตัวกันไปก็คือจะต้องไม่กระทำผิดในลักษณะเดียวกันนี้อีกนะคะซึ่งศาลเองก็มีคำสั่งว่าการจับกุมของตำรวจนั้นชอบด้วยกฎหมายค่ะ